สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ทำฉาก ทำฉากง่ายๆนะคะ จะเป็นฉาก สมมติว่าเราตอนนี้เรากำลังอยู่กับธรรมชาติอยู่ <laughs> ตอนแรกก็วาดภูเขาก่อนเลย layer แรกก็จะเป็นภูเขา อ่ะ ลบออกก่อน เราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ Line Tool อ่านำ Line Tool มาวาดก่อนเลย อ่า สังเกต สังเกตตัวนี้นะคะ สังเกตตัวนี้ ถ้าหากว่ามันเป็นวัตถุแล้วมันจะขึ้นปุ่มสีดำๆ ถ้าไม่มีวัตถุก็ดูกันง่ายๆ ลองลบออกดู อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีจุดสีดำๆ มัน มัน มันอยู่ในเฟรมที่หนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้ อ่า วาด วาดแล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ selection tool มาดัดดู อ่า ดัด แล้วแต่ตามความชอบ ตกแต่งไป Copy นะคะ Ctrl C Ctrl V ก็จะปรับให้ ภูเขามันซ้อนกัน กดชิปแล้วก็ย่อลง อ่า นี่ลบออก ส่วนเกินลบออก เอาอีกสักลูกสิภูเขา Ctrl V กดชิปนะคะ แล้วก็ย่อลง อ๋อ ขยายนิดนึง เอาอีกนะคะ เพราะว่าเราจะทำฉากให้มันเคลื่อนไหว เหมือนกับว่าเรา เราขี่รถแล้วฉากมันเคลื่อน แต่รถก็จะจอดอยู่เฉยๆประมาณนี้ ภูเขาเอาสีอะไรดี เอาสีให้มันแตกต่างกัน แล้วเราก็จะลบเส้นกันนะคะ ไม่ต้องมาเส้นก็ได้ ลองลบเส้นดู ง่ายๆเลย double click ที่เส้นแล้วก็กด delete ไปเลย อ่า เห็นไหมคะ ต่อมา layer ต่อมาเราก็จะวาด วาดต้นไม้กัน อ่า เพิ่ม layer layer ที่สอง เปลี่ยนชื่อให้มันเป็นต้นไม้ ต้นไม้ อ่า ก็เอาง่ายๆเลย เนาะ วาดง่ายๆ ต้นไม้ก็เอาสี่เหลี่ยมมา สีต้นไม้ก็จะเป็นสีลักษณะ อ่า เอาสีนี้เข้มไปหรือเปล่า ไม่เข้ม ดัดนะคะ อ่า เห็นไหม แล้วก็ใบไม้ก็ทำวงกลมซ้อนกันเอาก็ได้ แต่เราจะเอาสีที่มันเหมือนกับใบไม้ ตัวนี้ Ctrl V Ctrl C ลองลบเส้นออกนะคะ เหมือนกับใบไม้หรือเปล่า หมุนนิดนึง ย่อลงนะคะ กดชิปแล้วก็ย่อ ถ้าเราไม่กดชิปมัน ถ้าเราย่อมันก็จะย่อไม่ไม่ได้สัดส่วนประมาณนี้ค่ะ ลอง copy อีก ซี copy แล้ว Ctrl V อ่ะ Ctrl Z ก่อน copy ตัวนี้ ย่อ ลงสีใหม่ค่ะ ให้มันดูเป็นมีมิตินิดนึง ลงสีที่มันคล้ายคลึงกัน ตัวนี้ ดูแล้วไม่ต่างกันเลย ลงสี ถ้าส่วนมากถ้าเกิดว่าวาดเสร็จแล้วลบลบเส้นมันก็จะดูดูดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ย่อลงไป Copy ต้นไม้อีกค่ะ กดชิปแล้วก็ย่อลง อยู่ layer ต้นไม้ ปิดตาก่อน ปิดตาทั้งสอง สอง layer เลยนะคะ แล้วเราก็จะวาดท้องฟ้ากัน ที่จริงก็ไม่ต้องแยก layer ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไอ้นั่นแล้วชำนาญแล้ว ตอนนี้ก็แยกก่อน ท้องฟ้า ตอนนี้ยังไม่มีวัตถุอะไร มันก็จะไม่ขึ้นจุดสีดำๆ สังเกตด้วย หลังจากนั้นท้องฟ้าก็เอาสีฟ้าแหละค่ะ เหมือนเดิม ใช้สี่เหลี่ยมมาวาดเลย ง่ายดี ยืดขยายออกนิดนึง ท้องฟ้าก็ขยับ layer นิดนึงนะคะ ให้มันอยู่หลัง หลังต้นไม้ หลัง หลังภูเขา ให้มันมาอยู่ที่ เอ่อ เรียกมันมาอยู่ที่ layer สุดท้ายเลย เปิดตาออกดู นะ เห็นไหมคะ ขยายท้องฟ้านิดนึง ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่า กดชิป มันจะขยายออกทั้งสองด้าน ภูเขา ก็ขยับนิดนึง ให้มันอยู่ สัดส่วนจัดตาม ตามใจ ตกแต่งตามใจ หลังจากนั้นเราก็จะวาดพื้นดิน อ่า เปิด layer ขึ้นมาอีกเลยนะคะ เปิด layer ขึ้นมาอีก ก็พิมพ์คำว่าพื้นดิน พื้นดิน ปิดตาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ไม่สับสน อ่า สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นำสี่เหลี่ยมมาวาดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพื้นดินก็ใช้สีอ่อนๆ สีที่เราคิดว่าเป็นพื้นดินเลยค่ะ เอาสีนี้ไหม จะเข้ากันไหม ไม่เข้า เอาสีอื่น ลองดู สีนี้มันกลืนกันกับต้นสีต้นไม้ ลบเส้นออกนะคะ ถ้าเกิดว่าตอน ตอนไปแข่งก็จะทันลบเส้นไหม ต้นไม้มันดูมีน้อย เราก็ copy ต้นไม้มาอีก ง่ายๆก็คือคลิกที่ layer ต้นไม้ แล้วก็ทำการ copy เลย Ctrl C Ctrl V ง่ายๆ ง่ายดี ไม่ต้องยุ่งยาก ดูแล้วมัน มันแบบ มันยังไม่ ไม่ดูสวยงามก็วาด วาดหญ้าขึ้นมาอีก เอาสีเขียว เทเลย ลบออก Copy อีก Ctrl C Ctrl V แล้วก็เอาหญ้าซ้อนทับกัน หลังจากนั้นก็ลบเส้นหญ้าก็ได้นะคะ ให้มันดูสวยงามนะเห็นไหม ก็จะดูสวยขึ้นอีก ขยายนิดนึง ขยายส่วนดินนิดนึง ภูเขาก๊อปอีกไหม เอาอีกไหม Ctrl Ctrl V ย่อนี้ลงอีกนิดนึง จะดูว่า มันได้สัดส่วนไหม ขยายฟ้า หลังจากนั้นเราก็ทำการ คุม คุมทั้งหมดเลย ลาก ลากคุมทั้งหมด มันกับคุมดำทั้งหมด มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะ มันจะครอบไว้ทั้งหมดเลย เราก็ทำการ ทำให้มันเป็น symbol กดที่คีย์บอร์ด F เอฟ แปด ค่ะ เอฟ แปด น่ะ เห็นไหม ตั้งชื่อก็ได้ ไม่ตั้งก็ได้ เอาแบบฉาก ฉาก พิมพ์ว่าฉากก็ได้ แล้วก็กดโอเค สังเกตว่ามัน มันจะรวมกันอยู่ใน อยู่ใน อ่า อยู่ในเฟรมเดียวเลย เห็นไหมคะ สังเกตว่าต้นไม้ ไอ้ภูเขา พื้นดินท้องฟ้า มันก็จะรวมอยู่ในต้นไม้ มันจะรวมอยู่ในเฟรมเดียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลองลากดู เห็นไหมคะ มันจะไม่แยกกันแล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการแก้ไข ไม่ชอบละ ไม่ชอบต้นไม้สีนี้ ก็ทำการ double click เข้าไป น่ะ เห็นไหม มันจะ อ่ะ scene ที่หนึ่ง อันนี้ก็คำว่าฉากก็จะเป็นฉากที่เราตั้ง ตั้ง ตั้งชื่อไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ตั้งชื่อที่ว่าทำให้มันเป็น symbol ค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการแก้ไขท้องฟ้าเราก็แก้ไขได้ แก้ไขเป็นสีอื่น ลองดูนะ เห็นไหมคะ มันก็แก้ไขได้ ถ้าเกิดว่าต้องการแก้ไขเสร็จแล้วอยากออกมาข้างนอก ก็คลิกที่นี่เลย อ่า เห็นไหม layer พวกนี้เราก็สามารถลบออกได้ ลบใส่ถังขยะเลย มันจะดูไม่ดูรกตา เราก็จะได้ไม่สับสน ถ้าเกิดว่าต้องการแก้ไขให้มันเข้าใจง่ายก็ฉาก ลองทำเคลื่อนไหวดู มันจะเคลื่อนไหวได้ตามต้องการไหม อ่า อยู่ที่เฟรมที่หนึ่งอยู่นะคะ เราก็ นำเมาส์มาที่เฟรมที่ สี่สิบ แล้วทำการกด เอฟ ห้า กด เอฟ ห้า เลยนะคะ ที่คีย์บอร์ดจะได้ง่ายดี ที่จริงแล้วมันก็ต้อง คลิกขวาแล้วก็มาที่ insert frame ถ้าเกิดว่า เอฟ ห้า มันก็กดแป๊บเดียวก็ได้ละ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ทำให้เป็น อ่า Classic Tween Classic Tween มีไหม ไม่มี มาที่นี่ ตรงไหนเนาะ ทำไมไม่เห็น Classic Tween
มันเป็น T อะ motion tween หรือเปล่า
แต่ว่า Flash ซี ซี มีคลาสสิกด้วยพี่ไว้
อ๋อ ไม่มีแต่มีแหละ
เอา เอาเป็น motion motion ก็ได้ค่ะ
อ่า
ลองดู ตอนนี้เราก็เริ่มจากจุดนี้ ขยายหน่อย เอาให้มันพอดี ตอนนี้มันก็เริ่ม ลองสังเกตดูนะคะ จุดแรกมันก็จะ อยู่ในช่วงที่พอดี ตรงนี้ หลังจากนั้น ดูที่เฟรมที่ สี่สิบ ค่ะ แล้วก็เคลื่อน เคลื่อนฉาก เคลื่อนฉาก เคลื่อนฉากมานะคะ ลอง Control Enter ดูค่ะ <laughs> นี่ค่ะ สมมุติว่าเราจะวาดรถ รถวิ่ง เราไม่ทำรถวิ่งก็ได้ ให้รถมันอยู่เฉยๆ เราก็ทำฉากเคลื่อนไหวเอา ก็จะดูว่ามันเคลื่อนไหวแล้ว ลองวาดรถขึ้นมา พี่บอย อันนี้พี่บอย อันสอนน้องหรือยังคะ
อันไหนนะ
อันนี้แหละ ฉากวิ่งทำรถ
ยังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนั้นสอน ค่ะ ต่อไปเราก็จะวาดรถ
อ่า
อ่า วาดรถ วาดรถ ปิดตาฉากก็ได้ค่ะ อ่า เราก็ มาวาดรถกัน ง่ายๆ ไม่ต้องสวยงามอะไร ขั้นแรกเราก็ เอา line tool มาวาดก็ได้ค่ะ มองว่ามันเป็นรถแล้วกัน ดัด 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 ตกแต่ง ล้อ ล้อรถเป็นสีดำ เทสีดำลงไป ตอนนี้ก็ กระจก จากนั้นก็ทำให้เป็น symbol เอฟ แปด Selection Tool ลองเล่นดูค่ะ อ้าว เคลื่อนไหวรถนิดนึง ดูเหมือนว่ามันจะสลับฉากกัน <laughs> รถวิ่งแล้วฉากมันวิ่งไปคนละทาง กำหนดใหม่ กำหนดทิศทางฉากใหม่นะคะ นี่ ต่อมาแล้วก็มาตรงนี้ อาจจะดู ง่ายเกินไป แล้วเราก็ทำรถให้มันดูเหมือนว่าล้อมันหมุน เข้าไปที่ซิมโบล แล้ว วาดล้อให้มันดู ดูว่ามันมีความแตกต่างว่ามันหมุน เราก็ ตัวไหนตัวนี้ไหม Control Z ทำสีใหม่เป็นสีขาว ซูม เอฟ ห้า ทำเป็น Motion Tween ลองดูนะคะ เอฟ ห้า ทำไมมันไม่เข้าไป เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาแยก layer ของล้อรถ ตอนนี้ลบ ลบออกก่อน ให้มันอยู่ใน symbol ของ ของรถเหมือนเดิม ตอนนี้แก้ไข remove tween ก่อน อันนี้ก็ remove frame เรามาวาดล้ออยู่ใน symbol แต่จะเปิด layer ใหม่ ล้อ ลองดู กด shift ด้วยนะคะ วาดวงกลม เราก็กด shift ด้วย ให้มันเป็นสีดำ อ่า หลังจากนั้นก็วาด ตัวนี้ Copy อีกให้อีกล้อนึง ก็เปิด layer ขึ้นมา ล้อรถ Ctrl V อันนี้ก็จะเป็น symbol หนึ่งก็บันทึก save ให้เป็น symbol ตัวนี้ก็ให้เป็น symbol เอฟ แปด ที่เป็น symbol เพราะว่ามันจะ มันจะง่ายต่อการเคลื่อนไหว ต่อการตั้งค่าของเราเลยค่ะ ทำให้เป็น motion tween ตรงนี้ก็ มาที่ property หา property ไม่เจอไปที่ Windows เอฟ สาม สังเกตดูตัวนี้นะคะ เราก็จะให้มันเป็น ในในเฟรมแรกเราก็จะให้ตั้งค่าให้มันเป็น ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วก็เฟรมสุดท้าย ให้มันเป็น ซี ซี ดับเบิลยู น่ะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนตามเดิมมันเป็น auto เราก็มาตั้งค่าใหม่ มันอาจจะยังไม่เนียนเท่าไหร่ล้อรถ แต่ ก็เป็นวิธีการ ต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เป็น motion แล้วจากนั้น เฟรมสุดท้ายก็คลิกขวาแล้วก็มา insert keyframe เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะ เป็น auto แล้วก็ให้เป็น ซี ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ก็ให้เป็นเหมือนเดิม เนี่ย ซี ดับเบิลยู ลอง นะลองดู หลังจากนั้นก็ออกมา ออกมาแล้ว เคลื่อน เคลื่อน ไอ้เฟรมให้มันตรงกันนะคะ กับฉาก เดี๋ยวรถวิ่งไปแล้วรถหาย ก็มาที่กด เอฟ ห้า ค่ะ เพิ่มเฟรมนะตัวนี้ หลังจากนั้นก็ย่อลง มันจะเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ล้อรถ แต่อันนี้หมุนอยู่ ปิดตา เฟรมแรก เฟรมแรกรถอยู่นี้ แล้วก็ต่อมา ก็ทำให้เป็น motion คลิกขวา keyframe ก็เคลื่อนไหวรถนิดนึง ลองเล่นดูค่ะ ล้อมันหมุนอยู่นะคะ สังเกตดูดีๆ หมุนไหมพี่บอย
หมุนหมุน
<laughs>
หมุนหมุนหมุน
แต่ว่าล้อล้อมัน มันหมุนเหมือนกับว่ามันหมุนสวนทางกับฉาก เดี๋ยวเราไปแก้ไขใหม่ เข้าไปที่ ซิมโบลของรถ เราก็ตั้งค่าใหม่ ให้มันเป็น ซี ซี ดับเบิลยู แล้วก็เฟรมสุดท้ายให้เป็น ซี ดับเบิลยู ตัวนี้เหมือนกัน เฟรมนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ล้อล้อรถล้อนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ ทำไมไม่มา อยู่ไหนวะ นี่ ให้เป็น ซี ซี ดับเบิลยู ตัวสุดท้าย อ่า ได้แล้ว แก้ไข เฟรมต่อมา ซี ซี ดับเบิลยู น่ะ ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว ล้อก็ ล้อก็จะหมุนไป ไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้า อันนี้ก็ถือว่าได้คะแนนไปแล้วนะ <laughs> ถ้าทำได้ <laughs> คลิปนี้ก็จบไปแล้ว สต็อปแล้ว